Channel Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคนโสดชาวมีนนะคะ อ่านแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของชาวมีนในเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะของคนโสดชาวมีนทั่วโลก ไม่ได้เจาะจงอ่านให้ท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นการรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ และสำหรับการแบ่งราศีของเฉพาะทางช่องนี้และช่องทางการติดต่อ กดสามเหลี่ยมเล็กๆด้านล่างของคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแนวโน้มเรื่องของ คนโสดชาวมีนเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูเรื่องของแนวโน้มความรักค่ะ จะมีคนเข้ามาไหม แนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของความรักจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนโสดชาวมีนนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม เหมือนกับว่า ก็โสดแต่ไม่สนิทนะคะ เพราะว่า มีคนคุย มีคนเข้าหาหรือมีคนส่งข้อความมาทักทายอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ได้ทำให้คุณ รู้สึก เหมือนรู้สึกมีความสุขเท่าที่ควร เหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ยังไม่ได้อยากจะเปิดใจให้ใครขนาดนั้นนะคะ คุยได้แต่ยังไม่ให้สถานะ โสดแต่ไม่สนิท เพราะว่าก็ไม่ได้ให้สถานะใคร แต่ก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนใจอ่ะ มีความผูกพันกับคนที่เคย คุยกันมาก่อน แล้วเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาอาจจะมีการ คิดถึงใครบางคนแล้วก็ส่อง เขาอยู่หรือคิดถึงเขาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ มีความคิดว่าอยากที่จะกลับไป พูดคุย หรือเริ่มกันใหม่กับใครบางคนนะคะสำหรับบางท่านมีโอกาสสูงมากที่อยากที่จะกลับไปหาคนเก่าๆที่เคยคุยที่เคยแบบว่า เหมือนกับคบหากันมานานแล้วก็ได้ ตัดกันไป เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี่แหละ ก็ เป็นช่วงที่ยังไม่ลงตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะยัง ในเรื่องของความรักนะคะ ยังไม่ลงตัวนัก ก็แค่คุยๆไปสำหรับคนที่มีโอกาสที่จะทักทายหรือพูดคุยในช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้ว ในช่วงกรกฎาคมมีโอกาสที่จะได้พบเจอหรือพูดคุยกับคนที่คิดถึงที่สุดเลยเนี่ยหรือเปล่า เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงอ่านให้ท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยกับ ท่านใดเลยนะคะ ฟังเป็นเหมือนกับ ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ถ้ามีอันไหนที่เอาไปปรับใช้ได้ก็ค่อยเอาไปปรับใช้นะคะ อย่าซีเรียสนะคะ คุณจะมีโอกาสได้พบเจอหรือพูดคุยกับ คนที่คุณนึกถึงหรือเปล่านะ เหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งความคิดถึงมากกว่า อาจจะเคย ไม่เลือกใครมาก่อน แล้ว ไม่ตัดสินใจกับใครบางคน แต่ทีเนี้ยเสียดายเขาแล้วก็คิดถึงเขานะคะ ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่สำหรับบางท่านก็มีคุยบ้างนะ มีได้คุย แต่ยังไม่ได้แบบ กลับไปหากันนะคะ เริ่มคิดถึง มีการวางแผนที่จะ ไปพบไปเจอ มีการวางแผนนะคะ เป็นช่วงที่คิดถึงมากแล้วล่ะ วางแผนที่อยากจะไปพบไปเจอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ คนโสดสนิทเลย ไม่มีใครเข้ามาหาเลย จะมีใครเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมไหมคะ ยังไงก็ต้องมีคนเข้ามานะ มีนช่วงนี้จริงๆก็เนื้อหอมนะคะ แนะนำนะคะสำหรับคนโสด ถ้ามีคนเข้ามาให้เลือกดีๆ ให้ตั้งมาตรฐานไว้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนที่คุณต้องการที่จะคบหาเป็นแฟนเนี่ย คุณมีมาตรฐานยังไงกับเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าถ้ารีบเปิดใจให้เขามากหรือรับ การคบหาเป็นแฟนเร็วเนี่ย คุณอาจจะผิดหวังได้ อาจจะเลือกคนผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ตั้งมาตรฐานไว้เลยว่า ข้อ1 คุณ อยากได้ความรักที่เป็นแบบไหนหรอ คนรักที่เป็นแบบไหนหรอ ชัดเจนยังไง แสดงออกกันยังไง แล้วเขาต้องทำอะไรให้คุณบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาต้องทำเพื่อคุณแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วถึงจะค่อยตัดสินใจคบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ายังไม่ตรงกับมาตรฐานของคุณแนะนำว่าอย่าพึ่งนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นการคบหาแบบที่ ยังไม่ได้รับความชัดเจนจากอีกฝ่ายหนึ่งนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของแนวโน้ม การงานการเงินนะคะ การงานการเงินเป็นยังไงบ้างคะ จะมีโชคหรือมีอะไรดีๆเข้ามาไหมในช่วงกรกฎาคม มีโอกาสดีๆอะไรไหมคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาหรือความขัดแย้งทำให้รู้สึกกังวลนะคะ รู้สึกเหนื่อย แต่ในปลายๆของเดือนนะคะ เหมือนกับว่า คุณจะมีโอกาสมีทางเลือกให้กับชีวิตนะคะ ที่จะขยับขยายให้สถานะทางการเงินเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้น ระวังเรื่องของการเข้าใจผิดกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการ ติดต่อพูดคุยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่กล้องขยับ มีการติดต่อพูดคุยหรือว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ในช่วงนี้ที่เข้ามาเนี่ย ให้ ค่อยๆพิจารณาว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขา จริงใจกับการตกลงหรือว่าจริงใจกับ เรื่องนี้แค่ไหนนะคะ ให้ใช้เซนส์คุณนะคะ มองให้ออกว่า คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะต้อง ขัดแย้งในเรื่องนี้นะคะ แทนที่จะได้เงินกลับไม่ได้ หรือจะต้องมาทะเลาะกันเปล่าๆนะคะ เรื่องเงินก็รอจังหวะหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้เงินจาก การขยับขยายหรือการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้ว่า ชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย ควรจะคิดจะทำอะไรแล้วจะส่งผลดีกับคุณบ้าง ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ต้อง เหมือนกับว่า อดทนรอใช้สตินะคะ แล้วก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่าคุณคิดถึงใคร แล้วก็ยังรักใครบางคนอยู่เนี่ย ก็ เขาก็คิดถึงคุณนะ เขาก็คิดถึงคุณ แล้วก็ ขอแค่ว่าคุณ รู้ใจตัวเองค่ะ แล้วก็ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้นะคะ แล้วคุณก็จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ค่ะ อยากง้อใครก็อย่ามัวแต่ส่องนะคะ ไปง้อได้เลย ส่วนเรื่องของ งานนะคะ งานหรือเงินเนี่ย เต็มที่นะคะ เต็มที่กับการทำงานด้วยความรู้ด้วยทักษะที่ เพิ่มพูนขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่าจะใช้แต่ พื้นฐานความรู้อะไรเดิมๆอย่างเดียวไม่ได้นะคะ คุณจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มทักษะตัวเองนะคะ แล้วในอนาคตเนี่ยชีวิตคุณก็จะแฮปปี้มีความสุข ทำบุญทำทานบ้างนะคะในช่วงนี้ค่ะ คลิปคนโสดชาวมีนจบแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการ กด ติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของทุกท่านเลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อมีไว้ให้ข้างล่างแล้ว แล้วก็ ในเรื่องของติดตามทางเพจ Facebook นะคะ @misstarot94 ค่ะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ